สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจหยุดเต้นกับโควิดนะครับ ก็เนื่องจากว่าในช่วงที่อย่างปีที่แล้วช่วงที่มีโรงพยาบาลเนี่ยเต็มไปหมดเลย ผู้ป่วยเข้าไม่ถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราพบว่ามีกลุ่มหนึ่งที่เป็นโควิดนะครับ มาถึงโรงพยาบาลแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะครับ ต้องมีการช่วยกดหน้าอก หรือทำการ ช่วยในการช่วยหายใจด้วยนะครับ มีการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตอนโอมิครอนของตอนนี้เนี่ยก็พบว่าเตียงเนี่ยค่อนข้างจะแน่นมากนะครับ ทำให้ผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงการรักษานะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เราก็ยังพบเรื่องของมาด้วยเรื่องของออกซิเจนต่ำหัวใจหยุดเต้นเนี่ยได้นะครับ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็หัวใจหยุดเต้นคืออะไร ป้องกันได้ไหม รักษาได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะบอกนะครับ คราวนี้ โทษนะครับ อาการของหัวใจหยุดเต้นเนี่ยเราพบว่า คำว่าหัวใจหยุดเต้นเนี่ยมันเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ ซึ่งทำให้ไม่รู้สึกตัว แล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอาการนี้ก็จะหมดสติทันทีนะครับ แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ทันทีนะครับ โดยอาการที่พบนะครับก็คือไม่รู้ตัว หมดสติ ปลุกไม่ตื่น ถ้าพบอาการแบบนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับ อันที่สองคือไม่หายใจ อันที่สามคือบางคน อันนี้บางคนอาจจะฝึกไปคลำชีพจรตัวเองเนาะ ถ้าไปคลำชีพจรคนที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยจะพบว่าไม่มีชีพจรนะครับ อันนี้เป็นอาการที่พบถ้าเกิดมีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะ อันนี้ถือเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ เราต้องโทรขอความช่วยเหลือโดยด่วนรีบพามาโรงพยาบาลนะครับ เบอร์โทรก็คือ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เป็นเบอร์ด่วนนะครับ สำหรับ สำหรับพวกเรานะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้โทร หนึ่งหกหกเก้า นะครับ ถ้าเจอปัญหานี้เกิดขึ้นหรือรีบติดต่อโรงพยาบาลเลยนะครับ ซึ่งการที่หัวใจหยุดเต้นในช่วงโควิดเกิดได้จากอะไรบ้างนะครับ สาเหตุสำคัญที่ผมพบด้วยตัวเองนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งเลยคือขาดอากาศครับ ก็คือเกิดจากการที่โควิดเนี่ยมันลงปอดเนาะ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายใจไม่ได้นะครับ หายใจเอาออกซิเจนไม่ได้ พอขาดอากาศนานๆเนี่ยออกซิเจนก็ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้ ก็หัวใจหยุดเต้นได้นะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของโรคประจำตัวนะครับ มีหลายคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ อาจจะเป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันอยู่เดิมเนาะนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วพอติดเชื้อโควิดทำให้อาการโรคประจำตัวมันอาจจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ อันที่สามก็คือตัวเชื้อโควิดเองเนี่ยไปติดเชื้อในหัวใจนะครับ เราอาจจะเข้าใจว่าเออโควิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ติดต่อทางเดินหายใจเป็นหลัก แต่มีบ้างในกรณีรุนแรงเนี่ยมันไปติดเชื้อเข้าสู่หัวใจนะครับทำให้มีหัวใจผิดปกติเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้คือสามสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ป่วยโควิดเนี่ยหัว หัวใจหยุดเต้นนะครับ เรื่องของขาดอากาศเนี่ยคนที่ออกซิเจนต่ำมากๆเนี่ยเขา จะเหมือนกับว่าเขาเคยบรรยายว่าเขาจะเหมือนนะครับเขาจมน้ำเนาะคือคือมันหายใจแล้วเนี่ยมันหายใจไม่อิ่มมันหายใจมันเหมือนหายใจเข้าไม่ได้มันไม่มีอากาศเข้ามานะครับในตรงนี้ทำให้เรา เสียชีวิตได้นะครับ อันที่สองในเรื่องของโรคประจำตัวเนี่ยเราพบว่าในช่วงที่มีโควิดระบาดนะผู้ป่วยบางคนเนี่ยขาดยาเดิม นะครับขาดยาอาจจะด้วยความที่ว่ากลัวไม่กล้ามาโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ปล่อยให้ยาเดิมเนี่ยหมดพอยาโรคหัวใจหมดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโรคหัวใจก็จะกำเริบนะเพราะนั้นก็ต้องอย่าขาดยานะครับหรือว่าบางคนได้รับการรักษาไปคิดว่าหายแล้วคิดว่าไม่ใช่โรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันเอ๊ะทานยาเดือนหนึ่งก็หายไม่ต้องไปหาหมอแล้วหรือโรคหัวใจบางอย่างต้องใส่ขดลวดนะครับคิดว่าอ่าไม่ต้องทานยาต้านเกล็ดเลือดแล้วอันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นต้องต้องมาพบหมอเพื่อปรับยาต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีไปซื้อยาเองบ้างซึ่งยาเนี่ยอาจจะมีปฏิกิริยาระหว่างกันหรือซื้อยาทานผิดทานถูกก็ทำให้การรักษาโรคหัวใจโรคประจำตัวเดิมเนี่ยไม่ดีนะครับ แล้วก็อันที่สำคัญเลยคือโรงพยาบาลเต็มคือบางครั้งเนี่ยเราเราเป็นโรคที่ไม่ใช่โควิดเนาะแต่เนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยมีแต่ผู้ป่วยโควิดเต็มไปหมดเลยทำให้เตียงเต็มแล้วเราเข้าไม่ถึงการรักษาอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้โรคประจำตัวเราอาจจะกำเริบและเสียชีวิตได้หัวใจหยุดเต้นได้นะครับ อันกรณีที่สามคือเรื่องของเชื้อลงหัวใจนะเชื้อลงหัวใจเนี่ยมันเกิดได้จาก ทำได้นะครับอาจจะทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับเต้นช้าได้นะครับเต้นเร็วก็ได้นะครับหรือบางทีมันลงไปที่กล้ามเนื้อหัวใจหรือเยื่อหุ้มหัวใจทำให้เกิดการอักเสบก็ได้นะครับบางครั้งอาจจะทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันของเส้นเลือดที่บริเวณหัวใจ ไปสู่ปอดอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยมันก็ทำให้เกิด หัวใจหยุดเต้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญของที่เชื้อลงหัวใจนะครับ ถามว่าป้องกันได้อย่างไรนะครับป้องกันเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือไม่ให้เป็นโรคนะครับก็คือฉีดวัคซีนนะแล้วก็ยึดหลักรักษาระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับอย่าไปแหล่งชุมชนที่มีการระบาดของโรคอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นโรคเมื่อไหร่ต้องเข้ารับการรักษานะครับต้องเข้าถึงการรักษานะพยายามติดต่อโรงพยาบาลตามสิทธิ์โทรหนึ่งสามสาม ศูนย์ หนึ่ง หก หก เก้า นะครับ หรือดูตามเว็บไซต์เบอร์ช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องได้รับการรักษานะ แล้วก็ให้มีคนรู้ว่าเราไม่สบายอยู่ เพราะเวลาเกิดอะไรขึ้นญาติหรือคนที่อยู่ร่วมบ้านก็ได้ช่วยเหลือเราได้นะครับ โดยสรุปแล้วหัวใจหยุดเต้นนะครับ มีสามสาเหตุหลักๆเลยนะ ก็คือขาดอากาศ โรคประจำตัวกำเริบนะครับ แล้วก็เชื้อลงหัวใจนะครับ พวกนี้สามารถป้องกันได้นะ ก็คือด้วยการฉีดวัคซีนนะครับ รักษาระยะห่าง ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับทำคลิปความรู้ถัดๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ